อร่อยไม่ซ้ำใคร ถึงกันเสือเนี่ย
เตากินเลย เตาแบ่งแล้ว
นี่คนถาเบิ้งกระถาเบิ้ง
มือขวาไอ้ซี่นี่หว่า
อ้าว
ไว้ไว้มือขวามือขวาไอ้ซี่เนี่ยแน่นอน
โคตรด่า
ดังแล้วเตาหนึ่งตอนเนี้ยเตาหนึ่งดังเลยอ่ะ ว่า
คนมีชื่อ
สองทุ่มอ่ะพอดีอ่ะ
ไม่ให้หรอกครับ
นี่แสดงว่าเดือด น้ำข้างล่างกินได้เนี่ย
ไม่เอาเบียร์หยอดใส่ เขาบ้านอยู่ได้
ว้าว
ตับเลยพี่พี่
โอ้โห เอาเรื่องเอามา